สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ สำนักเลขาธิการเทิดไท้องค์ราชัน บริษัท UCI Media จำกัด เสนอ
เทิดไทยองค์ราชัน ราชันแห่งแผ่นดิน เทิดองค์พระภูมินทร์ภูมิพลมหาราชา
โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และโบราณสถานทั้งหลายเป็นของมีคุณค่า และจำเป็นแก่การศึกษาค้นคว้า ในทางประวัติศาสตร์ ศิลปะโบราณคดี เป็นการแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทยที่มีมาแต่อดีต ควรสงวนรักษาไว้ให้คงทนถาวร เป็นสมบัติส่วนรวมของชาติไว้ตลอดกาล
อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง เริ่มต้นจากที่ดินหัวไร่ปลายนาธรรมดาผืนหนึ่ง ในย่านชานเมืองจังหวัดเชียงราย แต่ด้วยพระบารมีของแม่ฟ้าหลวงและความร่วมมือร่วมใจของบุคคลต่างๆ เพื่อตอบแทนพระเมตตากรุณาของพระองค์ท่าน สถานที่แห่งนี้จึงได้รับการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของภาคเหนือ และได้รับรางวัล Thailand Tourism Award 2006 ประเภทรางวัลดีเด่นด้านแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรม อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง สถานที่เก็บรักษางานพุทธศิลป์เก่าแก่ โบราณวัตถุอายุนับศตวรรษ สถาปัตยกรรมล้านนา ศิลปะวัตถุรังสรรค์จากไม้สัก และให้ความรู้เกี่ยวกับมรดกล้านนา อุทยานศิลปะวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง เป็นสถานที่ที่สงบ สวย สง่างาม ภูมิทัศน์ชอุ่มเขียวด้วยสนามหญ้าและสระน้ำใหญ่ กลางอุทยานเป็นที่ประดิษฐานพระรูปปั้นของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประทับบนโขดหิน ให้ผู้ที่มาเยือนได้สักการะเป็นภาพที่คุ้นตาราษฎรที่ได้เห็นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงฉลองพระองค์อย่างทะมัดทะแมงทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ห่างไกลกันดารเสด็จลงมาจากเฮลิคอปเตอร์เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ราษฎรพากันขนานพระนามแม่ฟ้าหลวง หอคำ สถาปัตยกรรมล้านนาโบราณแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นเครื่องไหว้สาแม่ฟ้าหลวง ในโอกาสที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เจริญพระชนมายุ 84 พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช 2527 ภายในหอคำคือศูนย์กลางแห่งศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เก็บรวบรวมศิลปะวัตถุและงานพุทธศิลป์อายุกว่า 200 ปี เช่นพระพลาโตองค์ประธาน มีจารึกว่าสร้างในปีพุทธศักราช 2236 โดยฝีมือของชาวบ้านซึ่งเพิ่งเข้ามาในพื้นที่ และยังไม่มีเครื่องมือที่เหมาะสมในการสลักสลาพระพุทธรูปไม้ จึงใช้เพียงมีดโต้แกะสลักเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะแข็งแรง สง่างาม เป็นความงามในเชิงพุทธศิลป์และเป็นสัญลักษณ์ศูนย์รวมจิตใจของผู้ศรัทธา
ตรงกลางที่ ประดิษฐานพระพุทธรูปพระพลาโต้ตรงนั้นเนี่ยนะครับเราก็เปรียบเสมือนเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะครับหรือว่าจะเรียกว่าแทนเทือกเขาพระสุเมรุนะครับพื้นทรายข้างล่างก็เปรียบเสมือนมหาสมุทรที่ล้อมรอบเทือกเขาพระสุเมรุนะครับ
หอแก้ว หอแก้วนั้นเป็นอาคารจัดแสดงนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับไม้สัก และนิทรรศการชั่วคราวอื่นๆ ที่หมุนเวียนกันไป นิทรรศการเกี่ยวกับไม้สัก แสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันแนบแน่นของชาวเหนือ ที่มีต่อไม้สักในหลากหลายมิติ เป็นเครื่องใช้ไม้สอยในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงงานศิลปะอันวิจิตรต่างๆ ที่นำมาใช้ในการพระศาสนา เริ่มจากตัวอาคารของวัดวาอารามเครื่องตกแต่งและเครื่องใช้ในพิธีกรรมต่างๆ จนถึงองค์พระพุทธรูป
ชอบค่ะรู้สึกว่าเป็นคือต้องบอกว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะที่เก่าคือเป็นคนที่ชอบของเก่าอยู่แล้วค่ะก็รู้สึกว่าชอบค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยก็ตามวาระโอกาสที่เหมาะสมเนี่ยก็ได้มีการจัดกิจกรรมเนี่ยนะครับ เช่นในเรื่องของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับให้คนทราบถึงโครงการสำคัญที่สามารถที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับเพื่อให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวเข้าไปในลักษณะของมิติของการเรียนรู้ ผู้ที่เข้าไปท่องเที่ยวแล้วเนี่ย เกิดความประทับใจนะครับ
ใหม่ Toyota Hilux Vigo Champ
หอคำน้อย หอคำน้อยตั้งอยู่ทางทิศใต้ของหอคำ เป็นสถานที่เก็บภาพจิตรกรรมฝาผนังเขียนสีฝุ่นบนกระดานไม้สัก จากวัดเวียงต้า อำเภอลอง จังหวัดแพร่ จิตรกรรมโบราณเป็นสมบัติล้ำค่าที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ที่ได้นำมาเก็บรักษาไว้ ศาลาแก้ว หรือศาลาริมน้ำทรงล้านนา เป็นอาคารอเนกประสงค์ที่โอบล้อมด้วยน้ำ ฟ้า และธรรมชาติเขียวชอุ่มสบายตา เหมาะสำหรับผู้ที่เข้าชม ที่ต้องการมาพักกาย คลายความคิด เพื่อก่อให้เกิดศรัทธาในหัวใจขึ้นจากการที่ได้เข้าชม อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงในวันนี้ ยังคงทำหน้าที่ในการเป็นแหล่งเรียนรู้ ให้กับชนรุ่นหลังได้ศึกษา และชื่นชมกับศิลปวัฒนธรรมที่งดงาม ซึ่งส่งผลต่อมาจากบรรพบุรุษของพวกเรา คุณค่าของชิ้นงานที่มีมูลค่าเกินกว่าจะประมาณได้ นี่คือสมบัติล้ำค่าของชาติไทย บัดนี้ได้มาอยู่ในยุคสมัยของพวกเรา ให้ได้ร่วมใจกันพิทักษ์รักษาเอาไว้ เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นต่อๆไป ให้ได้รู้สึกเต็มตื้นกับความภาคภูมิใจนี้ในภายภาคหน้า เช่นเดียวกับพวกเราในวันนี้นั่นเอง
เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยนะครับก็ทำด้วย ความภาคภูมิใจนะครับ สิ่งต่างๆ ที่พระองค์ท่านได้ทำไว้เนี่ยนะครับ ผมว่ามันจะอยู่ไปอีกนาน นะครับ
เห็นว่า สมเด็จย่าหรือในหลวงก็รักเราอ่ะ คือการแสดงเห็นให้เห็นก่อนอ่ะ ว่า รักพวกเราไง เพราะเราเห็นว่ามันก็เหมือนกับถ้าเราเห็นใครรักเราอย่างนี้ใช่ปะ มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไม่รักตอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรามันรุ่นข้างหลังอยู่แล้ว
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย